ตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แดนอัตราค่าแรงขั้นตำ่ำนะครับเกินละ9,000ได้ละเบี้ยเลี้ยงตงหาก็หมื่นกว่าบาทประมาณ1,200คราวนี้ให้เต็มๆเลย1,500นนะสวัสดีการพร้อมนะหุ้นส่วนคิดว่าปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมากลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์ คนที่เป็นอาหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไงนะฮะไอ้พวกต่อต้านก็จะอ้าปากค้างเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมทศศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นทางการเมืองแหละซึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับของพรรคการเมืองเจ้าเดิมต่อต้านการรัฐหารนะฮะต่อต้านการเกณฑ์ทหารไปเคลื่อนไหวในขณะที่มีการเกณฑ์ทหารไปโรนลงนะครับให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ไปอยู่ในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันนี่จึงเป็นสิ่งเดียวที่ผมยืนยันว่าพรรคก้าวไกลต่างจากพรรคอื่นๆแน่นอนแล้วถ้าพี่น้องถามบอกอา้าวถ้าอาจารย์ทากันอย่างนี้ปุ๊บแล้ววันนึงเขามายึดอานาจอีกทำผมรับประกันครับตอนผมตั้งพรรคอนาคตใหม่มาก็คุยกับพี่น้องที่มาเป็นสสกรรันแล้ววันนี้หลายคนก็ไปอยู่ก้าวไกล ถ้ามันมีรัฐฐานเกิดขึ้นข้างหน้าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันฟุกๆุกเกิดมีกันอีกรอบนึงเนี่ยนะพี่น้องจะเห็นผู้แทนรัษฎรของพรรคก้าวไกลไปยืนต่อต้านรัฐประหารกกเเน กใจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับให้เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอย่าไปทำอะไรครับพี่น้องครับอย่าทำอะไรเขาครับให้เขาตะโกนไปครับอย่าไปทำอะไรเขาครับไม่เป็นไรครับสิ่งที่เราเห็นนะก็มีพรรคการเมืองอยู่พรรคเดียวฮะก้าวไกลก็มาต่อต้านเรียกร้อง ที่จะให้มีการยกเลิกนะการเกณฑ์ทหารอาจารย์นะฉเฉลิมชัยนะก็บอกว่าเขาเองก็ส่งลูกให้ไปเป็นทหารเพราะต้องการให้ลูกมีระเบียบวิน,นัยนะโดยส่วนใหญ่คนก็ไปสมัครทหารนะมากกว่าการเข้าสู่กระบวนการเกณฑ์ทหารแต่วิธีการแก้เรื่องของเกณฑ์ทหารเรื่องการสมัครใจง่ายมากง่ายนิดเดียว คนจะแฮ่ใครเป็นทหารเต็ไมไปหมดเลยถ้าเข้าใจเชิงงานสังเคราะห์นิดเดียวอย่างที่ผมบอกก็คือว่าเรื่องผลตอบแทนนะไม่เห็นยากเลยนะจะมาเถียงกันทําไมเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหาร,ร,าหารตั้งผลตอบแทนเลยนะว่าใครเป็นทหารเกณฑ์หรือใครเป็นทหารเหมือนตำพลจตำรวจเริ่มต้นสตาร์ทการเป็นทหารเนี่ย ได้รับอัตรางเงินเดือนทันที1 5 0 0 0 0บาทสำหรับพลทหารไม่รวมดอกเบีย้ยขอไปฮะไม่รวมเบีย้ยเลี้ยงนะฮะคุณส่วนลองคิดดูฮะถ้ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์บอกว่าโตเคตกลงเลิกเกณฑ์ทหารและให้ผลตอบแทนกับทหารทั้งสิน้นจำนวน1,500,000บาทให้เกณฑ์ทหารต่อไปก็ได้บอกต่อไปนะครับให้เงิน อาหารที่เริ่มต้นเข้าประจำการตั้งแต่พลทหารเริ่มต้นสตราร์ทอัตรางเงินเดือน1 5 0 0 0 0บาทหุ้นส่วนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สมัครกันขี้แตกขี้แตนอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับเดือนละ9,000ได้ละเบี้ยเลี้ยงต่างหาก็หมื่นกว่าบาทประมาณ1,200 0คราวนี้ให้เต็มๆเลย1,500 0นะสวัสดีการพร้อม นะหุ้นส่วนคิดว่าปัญหาเรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารคนจะแห่สมัครทหารน้อยหรือมากลองพิจารณาอยู่จริงๆแล้วหลักเกณฑ์คือเรื่องของผลตอบแทนผลตอบแทนคือเรื่องอะไรหลักนี้เรียกว่าสมประโยชน์คนที่เป็นทหารก็ได้นะฮะพ่อแม่ก็ได้สวัสดิการพ่อแม่ได้อะไรเรื่องของสวัสดิการไงนะฮะไอ้พวกต่อต้านก็จะอ้าปากค้างเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสรงพระเจริญสรงพระเจริญสรงพระเจริญ อีราชนวงราชชาวไทยพักอีราชนฟ้าคอยหมู่ยหายแผ่นดินิ่นทาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าภาหวานน้ำผึดพ้นได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงป,วงป,าาปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คนฟ้าพาวานตนผ่านพ้นโพย,พยภัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศ ชการที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มิพลนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไั่ไม่เคยไหวหวัว่น,นฟ้าทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุงใจเธอไถ่รมเย็น,ยยนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันญญฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพยไม่เคยไว,ว้ไวัไวญญฟ้ฟ้าทรงผูกพันไพ่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น